โอ้เลี้ยงง่ายบ่
เลี้ยงไง มันดากเสียนมันนั่นน้ำหนักบ่มี
อืม หม้อหุงข้าวแม่นบ่เขาเอิ้นนี่
ฮะ
หม้อหุงข้าวบ่เขาเอิ้น
เออแต่ว่าคันมันเป็นตีนไงเวลาเฮาไปลงตุ่มลงหยังสิมันดีอยู่
อ๋อ
มันบ่ค่อยจมคันมันตีนไง
รถเก่านอกแม่นบ่ครับเนี่ย
ครับเก่ามาก คันมันเป็นตะขาบอันเจ็ดสิบนี่คันเวลาเฮาลงตุ่มลงหยังมันดีอยู่
อ๋อ
มันบ่ค่อยจม
เวลาขึ้นดีบ่ขึ้นขึ้นเทรลเลอร์ดีบ่ จับดีบ่
จับดีอยู่แต่ว่าคันถือขี้ตุ่มมันบ่จับ คันคันเฮาถือ
<laughs> ถืกขี้ตมแล้วเป็นแนวใหม่เลยบ่
ครับคันถือขี้ตุ่มแล้วมันสิหมุนกรวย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 เลยครับ
<laughs> เป็นซั้นติ
คันถือขี้ตุ่มมันสิหมุนกรวยกรวยกรวยรถมันบ่อันนั้นให้
<laughs> เอาเอาขุดให้เบิ่งด้วย
ครับผม
ขุดต่อครับเอามาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องทางอ่า อำเภอเพ็ญครับมื้อนี้พี่น้อง มาดู เอส เค ครับ เอส เค หนึ่งสามห้านะครับผม ขับรถผ่านมาครับผม รุ่นนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายไม่ค่อยได้รีวิวครับพี่น้องก็เลย ถ่ายให้พี่น้องดูหน่อยครับ โอ้พุงขี้เจ้าหิวจระบีแล้วลูกพี่เอ้ย อืด โอ้ โหด <laughs> ยี่จัว โกเบลโก้ครับ โอ้ เอาให้ขาดไปเลย งัดให้ขาดไปเลยครับ โอ้เร็วดีนะ นี่เร็วดีครับ โอ้โห โอ้ <laughs> ตอนนี้เลย เออ ขุดก้อนขุดก้อนลูกพี่ <laughs> อืม เขาเรียกว่าตูดหม้อครับรุ่นนี้ครับ เอส อาร์ นะครับหนึ่งสามห้า เอส อาร์ นะครับเป็นรถเก่านอกนะครับ ตัวนี้เป็น ถ้าจะเป็นรถก็ มันจะเป็นรุ่นหกนะครับรุ่นหกไม่มีร้อยยี่นะครับ มีแต่แบบนี้ครับ ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นแล้วครับไม่ค่อยเห็นแล้วที่เป็นรุ่นใหม่ออกมา ที่เป็นตูดหม้อนะครับ อ๋อ หรือว่าเป็นรุ่นใดกับว่าหูคือกันครับพี่น้อง อืม น่าจะเป็นประมาณรุ่นหกแหละครับ รถนอกนะครับ เก่านอกครับ เสียบอลรถด่วนครับ เสียบอลรถด่วน ทีมงาน วิ่งดินแถวนี้แหละครับ อำเภอ แถวตำบลสุมเส้าครับอำเภอเพนนะครับมานี่แหละ โอ้ครับเทเลอร์ แต่นี่เขาใช้แต่รถใหญ่นะครับ ใช้แต่รถ เอ่อ ยางเก้าครับยางเก้ายางพัน โอ้เร็วดีครับพี่น้อง โอ้ ชนตอครับสวิง งานแบบนี้ของ ซุปเปอร์ยาว ของทีมงานเราก็แนวโน้มว่าจะมีเหมือนกันครับ นายหน้าพรชัยครับสั่งให้เขา ตัดต้นไม้นะครับนี่แบบนี้แหละ ตัดต้นไว้แบบนี้นะครับเหลือแต่ตอให้เราไปขุดตอครับ จัดไปครับพี่น้อง โอ้ มันก็แข็งอยู่นะลูกพี่ อันนี้ขุดตอแล้วจะเอาดินมาลงนะครับ อืม อ้าโถ แดงแงกเลย ดู ออกแล้วครับ ติดฟันไปเลย นี่ครับเวลาที่เราหมุนสวิงแบบนี้นะครับไปเจอตอนี่ ตึก <laughs> เป็นตะห้างตะห่างครับพี่น้องเนี่ย นี่ สวิงไปยังทีครับสวิงลืดไป ไปชนตอครับปุงกี้ชนตอนี่ตึก เอวเคล็ดเลยแหละ ระวังนะครับระวังโชเฟอร์ขับนะครับ เวลาสวิงเนี่ยครับสวิง สวิงไปแรงๆนะครับลูบดินไปหรือว่าอะไรก็ทั้งนะครับสวิงไปเนี่ย ไปเจอตอครับตามตอนี่ตึกเลยครับ เอวเสียนะง่ายๆเลยครับรถแบ็คโฮ เดินไป โอ้ แท็กมียางครับ น่าจะเอามายังไม่นานครับคันนี้ มักไผมักมันครับพี่น้อง บางคนก็ชอบครับตูดหม้อเนี่ย ใครๆก็บอกว่ามันดูแลยากนะครับมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมช่องเขาก็มีช่องแพร control ช่องอะไรก็ดีนะครับ เวลาเปลี่ยนสายไฮดรอลิกก็ไม่ถือว่า ยากเกินไปนะครับ นี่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 จังหวะนี้ครับ สวิงมาแล้วชนตอนะครับอันตรายนะครับ มันก็จะกระดกง่ายกว่าตูด ตูดยาวอยู่ครับ เวลาสวิงเออเวลาตักดิน ตักดินหรือว่ายกของหนักนะครับ โอ้ใครอยู่ออกง่ายอยู่ อืม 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 เหลือตอนนี้ครับ นี่ตอนนี้ ต้องขุดครับ ขุดซ้ายขุดขวา โอ้ กินกำลังรถกิน รถมากที่สุดก็งานขุดตอนี่แหละครับ อันตรายกับรถแล้วก็ โอ้ไปขุดลึกเลยตอนนี้ อือ อืม อือ ขนาดตอซ้ำนี่กับซ้ำนี่ละ ฮะ โอ้ย <laughs> ทั้งดัน ทั้งงัด โอ้ อ๋อมาแล้วนั่น เวลาจะออกก็ออกง่ายๆเลยนะ แต่ปั้วขึ้นเลยครับ นี่ รุ่นนี้เป็นปั๊มอะไรก็น่าจะเป็นปั๊ม เค สาม วี หกสาม เนาะ รถไป ไม่ยอมครับ สู้กันครับกับตอไม้ อือ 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 ปอด สายไฮดรอลิกจนนั่นนะ สังเกตดูสายไฮดรอลิกครับ โอ้ไปแล้ว ปาดโถ งัดแรงดีเหมือนกันนะ โอ้แรงแรงแรงครับ ตูดหม้อนี่ไม่ธรรมดาเลย อ่ะโอเคครับ ขับรถผ่านมาครับก็เลยมารีวิวให้พี่น้องดูหน่อยครับตูดหม้อ SK หนึ่งสามห้า SR ครับ เก่านอกครับผม เสียบอยรถด่วนครับ กำลังเคลียร์ลิงป่านะครับขุดตอไม้น่าจะลงดินครับถมที่ตรงนี้ครับนี่ งานเหมาครับ ทุกวันนี้ก็มีแต่งานเหมาแหละนะครับจะเป็นแปลง เจ้าของไม่อยากมาดูครับ เจ้าของไม่อยากมานับเที่ยวครับให้เหมาไปเลยนะครับสำบาย แต่มาเบิ่งตรวจงานอย่างเดียวครับได้ระดับที่ต้องการบ่แค่นั้นครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับ